รถสวยเข้าใหม่คันหนึ่งแล้วนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ hondacity เครื่องยนต์ 1,500 vtec เกียร์ออโต้ ปี 2012 ขายเงินสดนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนจะจัดไฟแนนซ์ก็โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เลยค่ะ โปรโมชั่นนะคะอยู่ที่ 179,000 บาทค่ะ คันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันมีสปอยเลอร์หลังด้วย สวยจัดสวยจริงค่ะ ติดฟิล์มดำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมดค่ะ เล่มทะเบียนสวยนะคะ รถพร้อมโอนเลยค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะผ้านิ่มมากๆ สีครีม กระจกปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก เครื่องเสียง standard เดิมๆค่ะ ภายในหรูหราดูดีมากๆเลยค่ะ เบาะนิ่มสุดๆ แอร์เย็นเจี๊ยบ และก็บอดี้สวยมากๆเลยนะคะ มาทดลองขับก่อนตัดสินใจดูได้นะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ 179,000 บาทเท่านั้นค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ อยู่ที่เครดิตของผู้เช่าซื้อเลยนะ สนใจนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ ที่สำคัญนะคะ เป็นรถมือแรกสภาพสวยมากๆ ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนด้วยค่ะ ยางอะไหล่ก็เดิมๆหมดเลยค่ะ หายากมากๆค่ะสภาพนี้ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ